ยังคงเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูระดับหัวแถวของโลกลูกหนังยุคปัจจุบันต่อไปสำหรับดาวิด เดเคอา นายทวารทีมชาติสเปนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้จะห่างหายจากการเซฟจุดโทษมานานหลายปีแล้วแต่สามารถกลับมาป้องกันลูกยิงจากระยะ สิบสอง หลาได้อีกครั้งโดยสมบทเป็นฮีโร่จากการพุ่งปัดลูกยิงของมาร์คโนเบิลกองกลางจอมเก๋าชาวเมืองผู้ดีของเวสต์แฮมเอาไว้ได้ในช่วงท้ายเกมซึ่งมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมต้นสังกัดรอดพ้นจากการโดนยิงตีเสมอจึงเก็บสามคะแนนเต็มจากการคว้าชัยในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนัดดังกล่าวกลับบ้านไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งไปเลยก่อนหน้านี้เดเคอามีสถิติการเซฟจุดโทษที่ย่ำแย่มากๆเพราะไม่สามารถเซฟลูกยิงจากระยะ สิบสอง หลาในทุกรายการมานานถึง ห้า ปีเลยทีเดียวโดยหนสุดท้ายที่ป้องกันลูกยิงจากระยะ สิบสอง หลาได้คือเกมในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบหก ซึ่งสามารถเซฟลูกยิงจากเท้าของโรเมลู ลูคากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมเมื่อตอนสมัยที่ยืนล่าตะข่ายกับเอเวอร์ตันและมีส่วนช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยในนัดนั้นได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง พร้อมกับตบเท้าไปชูถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพในปีดังกล่าวได้สำเร็จโดยนัดชิงเป็นฝ่ายชนะคริสตัลพาเลซ สองประตูต่อหนึ่ง นั่นเองแต่ว่าหลังจากนั้นเดเคอาไม่สามารถเซฟจุดโทษได้อีกเลยและโดนสอยตะข่ายจากการเผชิญหน้ากับลูกยิงระยะ สิบสอง หลาในทุกรายการถึง สี่สิบ ประตูติดต่อกันเลยทีเดียวซึ่งรวมถึงช่วงโดนจุดโทษตัดสินในนัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปีก่อนที่โดนนักเตะของบียาร์เรอัลสังหารผ่านมือเข้าไปตรงตะข่ายทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกเลยด้วยแต่ถ้านับเฉพาะผลงานการเซฟจุดโทษในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงอย่างเดียวจะต้องย้อนหลังกลับไปถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวซึ่งเป็นหนสุดท้ายที่เซฟลูกยิงของเลตันเบนอดีตแบ็กซ้ายชาวอังกฤษของเอเวอร์ตันได้ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านคว้าชัยด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ นู่นเลยนับตั้งแต่แจ้งเกิดจากการสวมถุงมือยืนเฝ้าเสาประตูให้กับแอตเลติโกมาดริดในบ้านเกิดเมื่อปี สองพันแปด หลังจากนั้นเดเคอาได้ออกแรงเซฟจุดโทษจากการลงเล่นในทุกรายการตลอดอาชีพค้าแข้งไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ครั้งโดยนับจนถึงการป้องกันลูกยิงจากระยะ สิบสอง หลาในนัดที่บุกไปเฉือนชนะเวสต์แฮมเข้าไปด้วยแล้วถ้านับเฉพาะเรื่องของการเซฟจุดโทษเพียงอย่างเดียวลองไปดูกันว่าใครกันบ้างที่เคยฝากผลงานเหนียวหนึบจากการป้องกันลูกยิงระยะ สิบสอง หลาจนได้ติดโผอยู่ในห้าอันดับผู้รักษาประตูจอมเซฟลูกจุดโทษได้มากที่สุดในวงการลูกหนังโลกนับจนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ตามรายชื่อดังต่อไปนี้เลยเริ่มต้นกันด้วยอันดับ ห้า เป็นของอังเดคอนซียีผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนวัย สามสิบสี่ ปีของซาโซโอโรในศึกเกาโชเซเรียอิตาลีโดยฝากผลงานการเซฟจุดโทษในทุกรายการจนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง อันดับ สี่ เป็นของมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมนีวัย สามสิบสี่ ปีของบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีโดยฝากผลงานการเซฟจุดโทษในทุกรายการจนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง อันดับ สาม เป็นของดิเอโก อัลเวสผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนวัย สามสิบหก ปีของฟลาเมงโกทีมยักษ์ใหญ่ในลีกลูกหนังบราซิลซึ่งเคยย้ายมาสร้างชื่อในทวีปยุโรปจากการยืนเฝ้าเสาให้กับบาเลนเซียในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยฝากผลงานการเซฟจุดโทษในทุกรายการจนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้ง อันดับ สอง เป็นของจานลุจิ บุฟฟอน ผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบสาม ปีของปาม่าในศึกเกาโชซีรีบี ซึ่งเคยปักหลักเฝ้าเสาให้กับยูเวนตุสแบบยาวนานเกือบ สอง ทศวรรษเลยทีเดียว โดยฝากผลงานการเซฟจุดโทษในทุกรายการ จนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด สามสิบห้า ครั้ง ปิดท้ายด้วยอันดับหนึ่ง เป็นของซามีฮันดาโนวิช ผู้รักษาประตูชาวสโลวีเนียวัย สามสิบเจ็ด ปีของอินเตอร์มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียอิตาลี โดยฝากผลงานการเซฟจุดโทษในทุกรายการ จนถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้งเลยทีเดียว นั่นคือรายชื่อของ ห้า อันดับผู้รักษาประตูจอมเซฟลูกจุดโทษได้มากที่สุดในวงการลูกหนังโลกยุคปัจจุบัน โดยทั้ง ห้า คนดังกล่าว ยังคงสวมถุงมือยืนเฝ้าเสาเหมือนอย่างดาวิดเดเคอา จึงมีโอกาสเพิ่มสถิติการป้องกันลูกยิงจากระยะ สิบสอง หลาได้ทุกเมื่อเลยด้วย บอล บาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่า พร้อมโปรแรงๆ แอดมาเลย แอด ทูเดย์ แปดแปด